กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ Unbox และวันนี้นะฮะแน่นอนว่าผมมากับ dimoo เซตใหม่ล่าสุดนะครับกับ dimoo dating นะครับผมหรือว่าน้อง dimoo เนี่ยกำลังจะออกเดทนะซึ่งเอาจริงๆแล้ว product นี้นะครับการที่ได้มาอยู่ในมือผมเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างแปลกมากๆเพราะว่า dimoo เซตนี้เนี่ยเขาจะเหมาะกับพวกแบบสาวๆนะฮะเพราะว่าเขาจะมาในธีมแบบสีพาสเทลน่ารักน่ารักนะครับผมและที่แปลกกว่านั้นก็คือหน้ากล่องของเขานะครับไม่มีการบอกด้วยว่า Secret เป็นตัวอะไรนะแต่เดี๋ยวเราจะมา unbox กันว่า 12 ตัวข้างในนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างและจะได้ Secret ไหมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีการบอกโปรโมชั่นดีๆจากทาง Pop Mart นะฮะยังไงก็ดูให้จบกันละกันรับรองว่าถึงอกถึงใจแน่นอนนะจ๊ะไปลุยเอาจริงๆนะครับ2ตัวโปรดของผมสำหรับเซตนี้นะจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็น Love Theater นะฮะแล้วก็ไอ้หนุ่มรถบัมป์นะครับทรงอย่าง bad แล้วก็ sad อย่างบ่อยแล้วก็ดูหน้ากล่องเนี่ยจะเห็นว่าเอ้ยมันเป็นสีแบบพาสเทลหวานเจี๊ยบนะฮะแหม คุณผู้ชมบอกเลยนะอันเนี้ยมาแนวงงก็คือเขาไม่มีบอกเลยว่า Secret เนี่ยมันคือตัวอะไรนะฮะเอาเป็นว่ามาเริ่มกล่องที่1กันเลยดีกว่าโอ้ตัวแรกที่ผมได้จะเป็น rotating cup นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนนั่งอยู่บนถ้วยอะถ้วยในสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยคุณผู้ชมน่ารักสุดๆดูสิดูตรงปลายนี้มีแบบ มีน้ำหยดลงมาเหมือนกาน้ำอย่างนี้ด้วยนะฮะแล้วคือเขานั่งอยู่บนแบบถ้วยชาถ้วยกาแฟนะครับผมเป็นแก้วนะก็ถ้าใครที่เคยไปเที่ยวสวนสนุกเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับเครื่องเล่นชนิดนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วเขาก็มีฐานมาให้ด้วยนะฮะซึ่งฐานของเขาเนี่ยพอล็อกเข้าไปปุ๊บนะครับเอาจริงๆเนี่ย พอล็อกเข้าไปมันก็หมุนได้ละ เนี่ย เฮ้ยดีอ่ะคือแบบเอ้ยทำไมแบบต้องทำให้มันดีขนาดนี้ด้วยเหรอกล่องที่2ครับต่อเนื่อง ชึง สำหรับตัวนี้นะฮะว่าวกันซื่อๆเลยก็คือน้อง dimoo แบบเป็นพ่อค้าขายไอศครีมนะครับคือรถไอติมเนี่ยนอกจากเขาจะมีแบบ มีตุ๊กตาคู่รักแล้วนะครับเขายังแบบล้อเขายังหมุนได้จริงด้วยนะ ยังเล่นได้จริงด้วยคือแบบเฮ้ยเขาแบบเขาเข้าใจแบบ เก็บ detail ดีอ่ะกล่องที่3ครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็น Summer Firework นะครับหรือว่าเป็นดอกไม้ไฟนะครับเดี๋ยวมาดู detail ตัวละครกันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ prop จัดเต็มนะฮะก็มีไม่รู้ว่าหมาหรือแมวหรือกระรอกนะครับ แฟนคลับ dimoo นะฮะช่วยคอมเมนต์บอกผมที <laughs> สำหรับตัว Summer Firework นะครับก็แน่นอนว่าคอนเซปต์เขาคือดอกไม้ไฟนะฮะก็จะมีน้อง dimoo แล้วก็น้องคู่หูนะหางเขามีลูกตาด้วยนะผมก็เลยงงๆว่าเขาเป็นตัวอะไรวะเนี่ยแต่ทั้งคู่เนี่ยเขาเหมือนจะถือไฟเย็นนะและทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเนี่ยในมือเขาจะถือถุงนะฮะเหมือนแบบไปเทศกาลนะมันก็ต้องมีตักปลาทองอะไรเงี้ยแล้ว dimoo มือนี้ก็ถือไฟเย็นแล้วส่วนหัวของเขาเนี่ยจะเป็น part ใส นะครับคือมันเป็น part โปร่งแสงอะอารมณ์เหมือนโคล่าเหมือนท้องฟ้าในยามราตรีอะไรเงี้ยแล้วบนหัวเขาก็จะมีพลุนะครับก็ถือว่าเป็นตัวพื้นๆที่เรียกว่าสื่อคอนเซปต์ออกมาได้ดีตัวหนึ่งเลยนะฮะที่จับไว้เนี่ยเดี๋ยวน้องล้มนะไม่ใช่อะไรนะตอนนี้เราเดินทางมา 30% แล้วนะฮะ ตึ๊ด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 ก็คือตัวเวทนะฮะก็คือแบบน้องแบบ รอคอยเธอมาแสนนานเหมือนแบบผู้ชายนัดเดทแล้วแบบเอ๊ะทำไมผู้หญิงไม่มาสักทีนะอะไรประมาณงั้นนาฬิกาแอบดีนะทำเป็นเล่นไปหน้าปัดเนี่ยผมก็นึกว่าแบบเขาจะทำมาด้านๆแต่เขามีกระจกนะเหมือนมีอะคริลิกให้นะครับดูในกล้องอาจจะแบบพยายามไม่เห็นเงาสะท้อนเนี่ยเห็นไหมเขาทำเป็นหน้าปัดนาฬิกาเลยถึงแม้ว่าจะไม่แยกเข็มนาฬิกามาให้ก็ยังถือว่า ก็โอเคอยู่ ส่วนตัว dimoo นะครับที่ยืนคู่กันเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งใน dimoo ไม่กี่ตัวนะครับที่ทำหน้าตาเศร้าสร้อยนะฮะว่าเมฆเมฆฝนฝนก็ไหลหยดลงมาแหมะๆนะครับเหมือนเขากำลังร้องไห้แบบเหมือนเอ๊ะทำไมไม่มาสักทีโดนเทซะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสงสารนะครับส่วน detail body อะไรเงี้ยก็ไม่ได้หวือหวาแต่ว่าจะเน้นไปทางสื่ออารมณ์นะครับผมไปกล่องต่อไปกันดีกว่า secret อยู่ไหนกล่องที่5อันนี้ก็คือ Record Anniversary นะครับก็เหมือนแบบเป็นรูปที่ถ่ายในวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ present concept ได้ดีนะครับผมก็ว่าเนี่ย เห็นไหมคือมองด้านข้าง มองด้านหลังเนี่ยเขาก็จะแบบโยโย่นะฮะแต่ว่าเขา present มาได้แบบน่ารักทีเดียวนะแต่ก็น่ะอย่างว่าแหละน้องชอบหน้าทิ่มนะนี่อุ้ยอยู่หน้าทิ่มไม่เลิกอ่ะ เฮ้ยโอเคอ่ะตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารักตกใจแหมนึกว่า secret แหม part มันใหญ่นะกล่องต่อไปนี่แหละ secret มาแน่ อันนี้คือกล่องที่6นะฮะเรียกว่าเรามากันครึ่งทางแล้วนะครับเบาหวานแทบจะขึ้นตาเลยทีเดียว อ่ะอันนี้เป็น dimoo น้ำพุแห่งความรักนะครับผมก็คล้ายๆตัวแบบตัวอื่นๆน่ะที่เน้นในการแบบ การสื่ออารมณ์นะฮะแต่ว่าตัวแทนของคนรักของ dimoo เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเป็นตัวน้องจิ้งจอกอ่ะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไรอ่ะอันนี้เนี่ยเขา มีน้ำพุมาให้นะซึ่งแน่นอนว่าอะไรที่มันเป็นส่วนน้ำเนี่ยก็จะเป็น part ใสนะฮะเนี่ยน้ำในเนี้ยโคตรดีเลยคุณจดหมายรักนี่ก็แทบจะเล็กจัดเลยนะเล็กจนไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่าเลยต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือ dimoo อีกตัวหนึ่งที่ต้องพึ่งพากาวดินน้ำมันนะฮะคือแน่นอนว่าจุดเด่นของเขานะครับทรงผมของเขาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเจือด้วยดอกกุหลาบนะซึ่งเป็นวันแห่งความรักนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะไอจดหมายรักเล็กๆเนี่ยก็คือน้อง dimoo จะต้องถืออยู่นะซึ่งมันไม่ได้มีตัวอะไรที่มันเชื่อมติดอ่ะผมกลัวว่ามัน จะหล่นหกหายนะฮะยังไงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังในการเคลื่อนย้ายนะครับส่วนชุดนะฮะชุดเครื่องแต่งกายอะไรของ dimoo ก็เก็บ detail มาได้แบบสวยดีอ่ะผมชอบกางเกงอ่ะเนี่ยเห็นไหม กางเกงเขาก็จะมีริ้วๆลอยๆนะฮะมีเหลือบสีทองตัดดำ กล่องที่7ครับ Marshmallow Marshmallow คืออะไรอ่ะคือเซตนี้เนี่ยเขาจะมี prop มาเป็นแบบเป็นน้องสัตว์อ่ะคือมันไม่ได้มีกระรอกอ่ะมันเป็นสัตว์หลายชนิดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นมัชเมลโล่นะฮะที่แบบว่าอังไฟอ่ะนะอังไฟให้มันแบบไม่ไหม้เกรียมๆนิดนึงนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะน้องแมว หรือกระรอกไม่รู้ แต่ว่าลำพังถ้าดูที่หางเนี่ย ไม่ดีก็แน่นอนว่าไม่ใช่แค่มัชเมลโล่อย่างเดียวนะครับ texture บนหัวของน้องเนี่ยก็จะดูเหมือนแบบเหมือนมัชเมลโล่ด้วยนะฮะเหมือนมัชเมลโล่ที่แบบโดนไฟแบบ อังๆอ่ะกล่องที่8นี่มีฐานนะแสดงว่าของใหญ่ หนักด้วย หนักมากโอ้ตัวนี้น่ารักตัวนี้จะเป็น romantic balloon นะครับเหมือนแบบเป็นผู้แบบคนขายลูกโป่งป่ะแต่ตัวนี้ดีผมก็ไม่แปลกใจอะว่าทำไมแบบกล่องมันถึงหนักอะสำหรับคนที่อยากได้ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเวลาไปเขย่านะครับผมก็ดูเลยน้ำหนักเยอะๆตันๆนะครับเพราะว่าตัวลูกโป่งเนี่ยก็แน่นนะฮะแล้วก็ตัว dimoo ที่สวมชุดมัสคอตหมีเนี่ยก็แบบ ใหญ่กว่าปกติอ่ะทั้งเท้าทั้งแขนทั้งอะไรเขาจะถูกย่อสเกลมาเพราะว่าเหมือนเขาแต่งชุดเป็นชุดมัสคอตนะครับผมเนี่ย ดูดีมีฐานให้ด้วยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าน่ารักติด top 3แล้วกันเป็นตัวลำดับ3ที่ผมแบบชอบนะในที่สุดก็ได้มาแล้วปิ้งกล่องที่9เอาจริงนะพูดเลยนะ secret ไม่น่ามาแล้วแหละตัวนี้เป็น small handcraft นะครับผมนำมาก่อนด้วยรถเข็นเด็กฮะคือแบบว่าเหมือนพาลูกมาเที่ยวอะไรเงี้ยเหรอตัวนี้ก็น่ารักดูดิเนี่ยสองตัวยืนคู่กันคนน่ารักเลย มีหูทั้งคู่นะฮะมันไม่ได้ย้อมหรอกมาแบบ น่ารักอ่ะมีการแบบ นี่นะฮะคือตัวมือเขาก็จะแบบมีจอยนะเชื่อมต่อนะครับทำให้dimoo เนี่ยยืนมั่นคงขึ้นทำให้เขากล้าออกแบบในจังหวะที่แบบตัวละครกำลังก้าวเดินนะฮะแต่ว่าอันนี้นี่คือแบบเหมือนกำลังห่มพวกหมอนซุกมืออารมณ์ประมาณอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เข็นแบบเข็นสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวอะไรเงี้ยดีว่าตัวนี้ก็ละมุนละมุนมากกล่องที่10กล่องนี้หนักเอาเรื่องนะผมว่ารถบัมต้องมาไม่ใช่รถบัมแต่เป็นแบบ Love Theater อ่ะผมชอบตัวนี้โห body ทำออกมาได้ดีมากคุณผู้ชมคือข้างใน body เขาจะกลวงนะแล้วก็เหมือนแบบมีแบบตุ๊กตากระดาษเหมือนเล่านิทานให้เด็กฟังอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยอันนี้ดีแล้วดู texture ดิ texture เขาทำเป็นกล่องไม้นะฮะคือแบบตัวเนี่ยเขาทำเป็นแบบเนี่ยมี texture ของไม้เลย โอ้ตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดี ผมว่าเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณผู้ชมน่าจะแบบนิยมนะน่าจะได้รับความนิยมแล้วคนน่าจะอยากได้นะเพราะว่าดีจริงๆนะฮะพอประกอบ prop ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็น่าจะได้สภาพออกมาประมาณนี้นะครับผมนะด้านบนหัวของเขาเนี่ยก็จะเหมือนแบบป้ายลงละครเขียนว่า Love Story นะฮะแล้วก็ detail ก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้นี่ ผมชอบสุดเลยอ่ะผมชอบสุดเลยในกล่องนี้นะฮะที่ยกบล็อกมาเนี่ยคือแบบอยากได้ตัวนี้ตัวเดียวเลยแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยที่ได้มาก็เพราะว่าแบบมันก็ ไม่อยากไปสุ่มแยกนะครับดวงตัวเองไม่ค่อยดีช่วงนี้ก็เข้าใจอันนี้กล่องที่11นะบอกเลยว่าเป็นอีกกล่องหนึ่งที่หนัก มาแล้วตัวโปรดมาแบบติดๆกันเลยนะฮะกับสุดสวิงริงโก้อีโต้บัมนะครับผมขับรถบัมกันไปเลยไปชนกระแทกหัวใจเธอตัวไหนที่ถอดหัวได้ก็เปลี่ยนหัวกันเพลินเลยเด ใช่ไหมจอยมันเท่ากันปะ ไม่เท่าอ่ะ ก็คับๆหน่อยนะฮะคับๆหน่อยสำหรับใครที่แบบอยากจะลองนะแต่ว่า รถเนี่ยเหมือนจะเป็นรถพลาสติกนะไม่ใช่รถเหล็กนะครับคือมันเปลี่ยนได้แหละแต่มันก็จะแน่นหน่อยเหมือนเขาทำจอยมาแบบไม่เท่ากันนะอย่างอันนี้ก็หลวมเลยสำหรับมู่ตัวนี้นะครับรถเนี่ยดูเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นพลาสติกนะไม่ใช่แบบพวก die-cast นะฮะก็เป็นรถบัมแหละเหมือนแบบกำลังขับรถบัมไปหาสาวนะล้อเขาก็วิ่งได้จริงด้วยแล้วก็อีกฝั่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบดอกกุหลาบเหน็บไว้นะฮะทะเบียนก็เป็น dimoo นะปกติเอาจริงๆพอเห็นของจริงเนี่ยมีบางตัวที่ผมแบบเห็นแล้วชอบมากกว่าอย่างไอตัวน้องตัวเนี้ย นะครับไอตัวเนี้ยเนี่ยน่ารักเลยชอบมากกว่าอีกแต่ว่าอันนี้ของจริงดู drop ๆหน่อยแต่ก็ไม่เลวไม่เลว สำหรับกล่องสุดท้ายและท้ายสุดนะฮะเป็น dimoo พายเรือนะถ้าไม่ใช่ secret ก็คงจะเป็น dimoo พายเรือไม่ผิดแน่นะฮะเดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะพายเรือหรือไม่เรือ ลงเรือน้อยลอยวนนะตึมบึมบะดึมบึมบึมตัว body น้องเนี่ยก็จะเป็น dimoo นั่งท่านี้เลยนะฮะก็คือมันถูกเซตไว้ว่าให้น้องเนี่ย นั่งบนเรือนั่นเองนะครับแล้วก็มีไม้พายมีดอกไม้มาให้นะฮะก็ให้วางอยู่บนเรือนั่นแหละนะครับ จัดท่าจัดทางออกมาเอาจริงก็ไม่เลวนะฮะแต่ว่าหนักใจนิดนึงตรงที่ดอกไม้เนี่ยไม่รู้จะจัดยังไงเพราะว่าตัวหน้าการ์ดเนี่ยเขาให้วางแบบ นี้นะครับผมก็เลยแบบอ่ะงั้นเดี๋ยววางตรงนี้ละกันซึ่งไอ้พวกอย่างนี้เนี่ยเวลาออกมาทีไรเราก็จะรู้สึกกลัวนะเพราะแม่งชอบหาย เนี่ย วางไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าเวลาเราวางนิ่งๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับส่วนหัวนี่ก็แน่นอนมันถอดได้นะครับแล้วก็หมุนได้หันหน้าได้คุณผู้ชมก็จัดนะครับเอาที่ชอบอ่ะส่วนไม้พายเรือก็นี่นะฮะเวลามองตรงๆก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกำลังแบบมันเป็นตัวค้ำนะครับไม่ได้ให้น้องหน้าทิ่มอะไรเงี้ยก็คือถือว่าแบบเขาก็ออกแบบมาดียกเว้นไอ้ดอกไม้เนี่ยก็ งงๆ นิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ นี่คือ dimoo นะครับในซีรีส์ Dating นะครับ ที่ผม unbox ให้คุณดูทั้งหมดเนี่ย ชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนก็ไปวัดดวงกันได้นะ ที่ร้านค้าของ Pop Mart บน Lazada นะครับ
สำหรับกิจกรรมของ Pop Mart และ Xiaomi Super Carnival Party นะครับ ก็จะมีดังนี้ กติกานะครับ Facebook ของคุณเนี่ยต้องไปกด Follow Pop Mart Online Store นะครับ แล้วก็เพจของ Xiaomi Official Store Global Thailand คือต้อง Follow ทั้งคู่นะฮะ จากนั้นให้ซื้อสินค้านะครับ ถ้าเกิดซื้อเกิน 6,000 บาทเนี่ย คุณจะมีสิทธิ์ Lucky Draw นะครับ ได้รับ Poco X4 Pro 5G นะฮะจำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 2 ถ้าซื้อครบ 4,500 บาทนะครับ คุณจะมีโอกาสได้รับ Redmi Note 11 นะฮะจำนวน 3 รางวัล ถ้าซื้อครบ 300 บาท คุณจะมีสิทธิ์ได้จับ Lucky Draw Poco Watch จำนวน 1 รางวัล เงื่อนไขง่ายมากนะ แค่ซื้อให้ครบจำนวน และรายการสั่งซื้อเนี่ยก็ห้ามกด refund เด็ดขาดนะฮะ เท่านี้ก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลง่าย ๆ แล้ว
นอกจากนี้นะครับ Pop Mart เขาก็ยังมีโปรโมชั่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ซื้อครบเท่านี้ก็จะได้ของ limited เท่านี้นะฮะ แต่ที่ผมว่าเจ๋งก็คือซื้อครบ 3,899 บาทขึ้นไปเนี่ย คุณจะได้รับ Limited Edition ของ Pucky Hula Hoop นะฮะ ซึ่งก็เป็น figure ผลิตจำนวนจำกัด 100 ตัวเท่านั้น และนอกนั้นก็จะมีของ Limited อีกเพียบไปหมด เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ยังมีของ limited ที่กลับมา restock ที่คนถามหานะครับ พวก Space Molly ฮาชิปูปูนะครับ dimoo 1000%ก็มานะครับ แต่ว่ามีมาแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น อันนี้ก็ต้องแข่งแย่งชิงดีกันนิดนึง และสุดท้ายก็แน่นอนนะครับ product ที่กลับมา restock นะครับ บอกเลยว่า Lazada ระเบิดก็คือฮิโรโนะกลับมาแล้ว ซีรีส์อื่น ๆ ที่ได้รับความนิยมเนี่ยกลับมา restock กันอีกเพียบเลย นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวใหม่ของสินค้ามอลลี่ด้วยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมีแค่ 200 ชิ้นเท่านั้น ยังไงก็รีบเข้าไปจับจองกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมขอลาไปด้วยภาพน่ารักน่ารักนะครับของ dimoo Set Dating เหล่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ไปกระชิงกันได้เลยนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า